กำนันลีแห่งบ้านหนองจานผู้นำท้องถิ่น หรือผู้มีอิทธิพลชายแดน ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้ว ดินแดนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งผลประโยชน์และการแย่งชิง ที่บ้านหนองจานชื่อหนึ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางคือ กำนันลีกำนันลีหรือโตสรินอดีตทหารกัมพูชายศพันโท หลังสงครามได้หันมาเป็นกำนันตำบลโอบายเจียนตรงข้ามบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว กว่า 40 ปีเขาสร้างอิทธิพลขึ้นทีละน้อยกว้านซื้อที่ดินจำนวนมากจนกลายเป็นผู้ควบคุมพื้นที่ชายแดนฝั่งกัมพูชา ข้อกล่าวหาที่รุมเร้ากำนันลีมีมากมาย เขาถูกกล่าวหาว่ากว้านซื้อที่ดินของชาวบ้านทั้งฝั่งไทย และกัมพูชาก่อนขายต่อให้นักลงทุนจีน เพื่อสร้างรีสอร์ท คาสิโน และโครงการเมืองใหม่ นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมเกณฑ์เด็กผู้หญิง ผู้สูงอายุและแม้แต่พระสงฆ์มาเป็นโล่มนุษย์ กดดันเจ้าหน้าที่ไทย สร้างภาพการปะทะเพื่อหวังผลทางการเมือง และเศรษฐกิจ คำถามคือตำรวจไทยจับกำนันลีได้หรือไม่คำตอบคือไม่ง่ายเลย เพราะเขาอยู่ฝั่งกัมพูชาสิ่งที่ไทยทำได้คือออกหมายจับ และใช้การทูตประสานขอส่งผู้ร้ายข้ามแดน ถ้าไทยจะจับจริงต้องมีหมายศาลไทย ส่งเรื่องให้กัมพูชาให้เจ้าหน้าที่กัมพูชาจับกุม และส่งตัวมาไทย แต่หากกัมพูชาไม่ยอมไทยทำได้แค่เสริมกำลังชายแดนและจัดการกับผู้ร่วมมือฝั่งไทย กำนันลีจากอดีตทหารสู่ผู้นำท้องถิ่น ผู้มีอิทธิพลเรื่องราวของเขาคือปมร้อนชายแดนไทย กัมพูชาที่ยังดำเนินต่อไปแล้วคุณหลักคิดว่าไทยควรทำอย่างไร